เพลงดอกไม้ให้คุณดอกไม้จะบานหรือว่าเพลงที่มีคุณค่ามากมายที่เราบันทึกไว้เพลงพวกนี้สามารถไปเปิดได้เลยเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนทำไว้หลายชุดมากเลยฮะ เพลงเก่าๆที่มีคุณค่า
ผม ผมเรียนว่าเคยคุยกับคุณไก่ว่า มีเพลงเย็นๆเพลงที่เข้าบรรยากาศร้านอาหารแต่งขึ้นมาให้มากหน่อยนะครับวันหน้าเราจะได้ไม่ไปมอง อาร์ เอส Grammy
ครับ
แล้วก็ ไม่มีเรื่องอะไรคลิป อะไรนะ เรื่องเรื่องเรื่องฟิล์มเรื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องมีนะครับเพราะว่า ตอนนี้ อย่างคุณไก่นี่เหล้าก็ไม่กิน
อือ
ใช่ไหมครับบุหรี่ไปสูบตอนนี้กินหมาก
กินหมากปากแดงเลยไม่รู้จะกินอะไรกินหมาก
นะครับอันนี้เราเราเล่าให้ฟังนะครับว่า บรรยากาศมันมันคงจะไม่เหมือนกัน นะครับ
ก็
ไม่ได้
ฮะ
วันนี้สงสัยว่าเราจะไม่ครบองค์ประชุม
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่า
มามาเรื่อยๆไม่เป็นไร
เรารู้อยู่แล้วเพราะน้ำมันท่วม
ครับ
นะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะประชุมกรรมการเฉยๆได้ นะครับ
ได้ได้
อยากจะร้องเพลงอะไร
เรื่อยๆอย่างนี้ก็เล่นแบบ ให้กำลังใจกันนะครับต่อสู้กันความจริงเนี่ยสู้ยังเมื่อลุกขึ้นสู้เนี่ยมันก็ชนะแล้ว มันไม่ใช่ว่าจะรอความชนะเมื่อลุกขึ้นสู้เนี่ยชนะแล้วนะอย่างหนึ่งชนะใจแล้วอย่างหนึ่งได้กำลังใจบางอาจารย์ไม่เห็นจะเป็นต้องสู้ชนะเลยทำไมเป็นประวัติศาสตร์ เพราะมันลุกขึ้นสู้ไงคนน้อยแต่สู้อยู่ที่หัวใจ
คือวันนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าคนจะน้อยนะครับคุณยงเลขา ก็บอกว่าให้เลื่อนประชุม คือต้องเรียนมาอย่างนี้ครับการประชุมใหญ่เนี่ยมันถ้าเป็นประชุมกรรมการนะเราโทรศัพท์เลื่อน นะครับได้แต่การประชุมใหญ่เพิ่งออกจดหมายถึงสมาชิกทุกคนเนี่ยแล้วเวลาเรายกเลิกเราไม่สามารถจะแจ้งให้เขายกเลิกได้ทัน โดยปกติในข้อบังคับก็เลยจะเขียนไว้ว่าการประชุมใหญ่เนี่ยถ้าไม่ครบองค์ประชุมให้เรียกประชุมใหม่ นะครับ ดังนั้น วิธีการแก้ปัญหาในการที่มีวิกฤตอะไรต่างๆแล้วประชุมไม่ได้คือจะต้องมาที่ประชุมเพื่อมาเหลือเท่าไหร่ก็ตามที่มาแจ้งให้ทราบว่าประชุมไม่ครบองค์ประชุมนะครับแล้วก็นัดประชุมใหม่อันนี้เป็นตามข้อบังคับเลยซึ่ง พอเรียกประชุมใหญ่พวกนี้ถ้าเป็นประชุมกรรมการเราก็เลื่อนแล้วนะครับนี่พอเป็นประชุมใหญ่วิสามัญเราก็คิดว่าถ้าเราเลื่อนไปเกิดมีคนขับรถมา เพราะไม่ได้รับข่าวมาถึงปั๊บโอ้สมาคมเนี่ยเครดิตสมาคมเสียหมดเลยถูกไหมครับมันจะบอกเอ๊ะตกลงคุณประชุมใหญ่แล้วทำไม ถึงเวลาไม่มีใครมาเลยนะครับดังนั้นการที่มาแล้วไม่ครบองค์ประชุมถือเป็นหน้าที่ที่เราต้องยังต้องทำอยู่นะครับเราก็ มา อาจจะได้พบปะสังสรรค์หรืออย่างอื่นไปนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวบรรยายรูปตรงนี้หนึ่งที่ต้องกำลังดูอยู่นี่คือ วันนั้น ทางคุณอภิวัฒน์บุญชาติ
นะอภิวัฒน์ว่า
และเชิญศิลปิน
ครับ
ไก่แมลงสาบบอกว่าไปช่วย เล่นที่ หมู่บ้านสันตักน้ำซึ่งเป็นหมู่บ้านทวงคืนแผ่นดินที่ทางรัฐบาลละเลยปล่อยให้เขมรลุกเข้ามาในเขตแดนไทย สองสามกิโลใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ เราก็ไปกดดันให้ทหารขับไล่กดดันให้รัฐบาลรัฐบาลก็บอกว่าทำหนังสือประท้วงแล้วประท้วงประท้วงไปสิบเอ็ดฉบับเขมรมันก็ไม่ออกนะครับก็ไม่รู้ทำไงก็มีกลุ่มประชาชนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขมรไม่ออกเขาก็ยอมตายไปปลูกทำหมู่บ้านยึดที่ค่อยๆค่อยๆคืบเข้าไป ใช้วิธีเดียวกับที่เขมรลุกเข้ามาคือไปสร้างหมู่บ้านแล้วก็ยึดเข้าไป ก็มีวันนั้นก็มีกลุ่มกรุงเทพเอาอาหารเอาอะไรไปส่งเพื่อให้เขาอยู่ เพราะว่าตรงนั้นจะทำกินไม่ได้เต็มที่ใช่ไหมครับก็มีอาหารไปส่งว่าก็ พยายามจะทำหมู่บ้านที่ลึกไปลุกไปถึงชายแดนให้ได้เพื่อจะแย่งคืน เอาคืนก็เลยเขียนว่าทวงคืนแผ่นดินไทย
หมู่บ้านนี้เขาตั้งมีผู้ใหญ่มีกำนันมีผู้ว่าเสร็จเลยนะก็ทำเสร็จเลยทำกระต๊อบมีครบทุกทุกองค์กรเลยฮะอบตฝ่ายรักษาความสงบมีหมดแล้วก็บอกว่า ตอนตอนที่บอกว่าประมาณสักร้อยกว่าเมตรเนี่ยทหารเขมรเนี่ยมานั่งอยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหมกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ทหารของไทยต้องไปตามชาวบ้านมาไล่อะ <laughs> คือทหารไล่เองไม่ได้กำลังน้อยกว่าชาวบ้านนะพาชาวบ้านไปไล่ทหารเขมรไป
ครับเขาบอกว่าตชดตชดบอกว่าเนี่ยมีเขมรเข้ามานั่งอยู่ตรงนี้กลุ่มหนึ่งเขามาบอกให้ในหมู่บ้านเราบอกไปไล่เขมรออกไปที
พาชาวบ้านไปไล่
เพราะว่าเขาเขาเขาไม่กล้าไปไล่เอง เนี่ยผมมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยตอนนี้ เราทำเรื่องค้าปลีกก็ใช่ดินแดนก็กำลังจะเสียปัญหาอุตสาหกรรมมาบตาพุด บอกว่าจะต้องมีรายได้สองแสนล้านแต่คนตายเขาไม่เคยสนใจคนเป็นมะเร็งตายไม่สนใจผมว่ารัฐบาลกำลังหลงละ หลงเงินแต่ไม่หลงความสุขของประชาชนละ หลงทางนี่คือการพัฒนาประเทศที่หลงทางตอนนี้หลงว่าเนี่ยเจริญมีห้างเยอะแยะเลยแต่ไม่ดูว่าประชาชนกำลังจะยากจนข้นแค้น หากินยากนะครับเพราะไอ้ห้างเหล่านั้นไม่ใช่ของไทยเงินก็ไม่ได้หมุนเวียนนี่กำลังผิดพลาดอย่างมหันต์เลยถ้าเราไม่ พยายามช่วยกันนะครับผมว่ามันก็ลำบาก ตอนนี้เราจะมองว่าทุกอย่างเลยครับกำลังแย่หมดเลยทุกอย่าง
ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องหาวิธีทางต่อไปนะฮะในการที่จะเปิดช่องประเด็นเว็บไซต์นี่นี่ก็ทำทีวีนะฮะหลังจากเว็บไซต์ของศิลปะดนตรีก็มีทีวีที่ เขาเรียกผ่านอะไรนะดาวเทียม ทีวีผ่านดาวเทียม ก็จะออกเห็นหน้าพี่วิเชียรด้วย ต่อไปก็คงจะต้องใช้สื่อเนี่ยนะฮะในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไป
เอ่อตอนนี้ ก็มีเฮียป้อมผมว่ากรรมการเราเนี่ยนะครับผมอยากให้ฝึกใช้สกาย นะครับเพราะประชุมทุกๆเดือนเนี่ยอยากจะขอให้ถ้าเราไม่ได้มาเราก็ประชุมกันทางสกาย
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ก็คือ จัดรายการวิทยุโดยใช้สกายแล้วก็บันทึกรายการแล้วก็ขึ้นเว็บไว้ แล้วก็ให้ทางโคราช
ดึง
ออกรายการ
อืม
นะครับปรากฏว่าสองสถานีที่โคราชตอนนี้เรามีสองสถานีนะฮะที่โคราชและที่ผมออกที่พัทยาออกเองแล้วก็ที่ท่าราม สองสถานีที่โคราชปรากฏน้ำท่วมไปหนึ่งสถานีเพราะอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลมหาราช นะครับน้ำท่วมออกอากาศได้เลยเหลือสถานีเดียว
อืม
นะครับอันนี้ก็
ก็ออกเว็บเว็บด้วยใช่ไหม
ก็ ครับแต่แต่ไฟล์ที่เราบันทึกรายการจะไว้ในเว็บนะครับตอนนี้ก็ทำกันเอง รอเฮียต้อมเห็นแล้วล่ะว่าเฮียต้อมจะเข้าสกายแต่ยังไม่ขึ้นยังไม่เห็นของโยมก็ยังไม่เคยได้ได้คุยสักทีนะครับ อันนี้ก็ ตามหาน้อยมาแล้วครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวรอไปไปเรื่อยๆจนถึงบ่าย กันแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมไปเช็ค
เดี๋ยวเราจะมีประชุมกรรมการถ้าประชุมใหญ่ไม่ได้เราประชุมกรรมการแล้วก็เลื่อนประชุมใหญ่ไป
ครับ ตามตามสภาพตามเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะดูเช็คข้อกำปั่นหน่อยเพราะวันนั้นมาช่วยเราเราอาจจะต้องวิ่งหาพ่อกำปั่นหน่อยนึงเห็นบอกว่ากำลังทำกับข้งกับข้าวไปแจกชาวบ้านอยู่
อ๋อ
ยังทำอยู่ป่ะ
เดี๋ยวผมต้องโทรเช็คอีกทีนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะได้บริจาคเงินไปทางนั้นให้พ่อกำปั่นไปทำไม่ใช่มันมีคนฝากเงินมาเนี่ย
อ๋อมีคนฝากเงิน
ที่แรกผมก็จะเอาไป
โอ้ได้เลยเดี๋ยวโทรบอกพ่อกำปั่นได้ พันหนึ่งใช่ไหม
นี่ให้เลยไหม อาจารย์นิสัย
นี่นี่ อาจารย์นิสัยฝากตังเดี๋ยวโอนให้พ่อกำปั่นไปช่วยทำกับข้าวให้กับชาวบ้าน
เอามาพันหนึ่ง
เดี๋ยวเราน่าจะเลยไปหาพ่อ
ตัวเองก็ลอยคอ
ค่าน้ำมันมันจะแพงกว่า
ค่าน้ำมันแพงกว่าโอนดีกว่า
ไม่เราจะได้ไปเยี่ยมแก
อ่ะตังละ
อ้าวตบมือต้อนรับดาบน้อยหน่อยครับกันทรลักษณ์มาแล้วครับ เห็นไหมครับ ทั้งที่รู้ว่าไม่ไม่ครบองค์ประชุมก็ยังมานะ แต่ไม่เป็นไรเรารอถ้าครบก็รับรองไปเลยครับ อ่า นี่
สวัสดีครับ
ดาบน้อยคนไหมดาบน้อย คนนี้ดาบน้อยรู้จักแล้ว เนี่ยจะสัมภาษณ์ดาบน้อยไหม
สัมภาษณ์เขานะเขามีเทคนิคการพูดที่ดีมากเลย
เออเทคนิคการพูดดีมาก
ที่เปลี่ยนโต๊ะก็ได้ครับ
นัดไว้มันยังไม่ได้โทร
ฮะ
สันนัดว่าจะสัมภาษณ์
นัดไว้จะสัมภาษณ์เหรอเนี่ย
จะสัมภาษณ์เลยเดี๋ยว
คุยเขาได้เลยเนี่ยครับเขาเก่งมาก
สัมภาษณ์ออกเว็บแล้วเดี๋ยวไปออกรายการ